Что, тоже захотелось?
สวัสดีค่ะ เราก็ thank you ขายอาหารช้างนะคะคุณแม่ พอที่จะได้คะแนนนะคะ
Давай, сфоткай. Ну все, не буду. Что делать?
หนูมาโทรศัพท์อันนั้นมาเบิ่งของเจ้านะ
Вдвоем нельзя?
เอามาเบิ่งสิคอมเมนต์เบิ่ง
You give in the mouth or not?
ให้อาหารช้างนะคะคุณแม่จ๋า
А прям в рот можно?
เราก็จะได้มีคะแนนนะคะพาคุณยายสมพรสมบูรณ์นะคะ กลับไปที่พัทยานะคะ
Спасибо.
Это девочка. Как будет спросить, сколько лет? Он не знает, он сказал, I don't know. How old are you? How old are you?
Oh, 45 years old.
45, 45.
А можно еще погладить? Она такая конфетка, блин, такие когти или что это?
Она тоже такая странная, да?
А?
Ну, грубая.
А what's your name?
สมบูรณ์สมบูรณ์
Шабун?
เยอะ
Шабун. Шабун.
สมบูรณ์
Ножку поставь. Она ножку фотографирует себе. Ее зовут Шабун.
สมบูรณ์ name สมบูรณ์
Шабун.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Пока-пока. Пока-пока. Пока. Bye-bye.
Bye bye. Thank you.
Thank you.
ผู้สาวผู้สาวผู้สาวฝรั่งตะกะสาวฝรั่งสาวสมบูรณ์ก็ให้คุณยายได้ทานเยอะๆ
สบายดีบ่
อ้าวไอ้ป้าผู้ใดไปอยู่ใส่มา
จะมาเล่นก็เจ้าตอนนั้นก็ไม่ได้
ฮะ
เอากล้วยบ่ได้เอากล้วยมาให้
รักเอาองค์บ่ได้เอาหรอกมั้งเอาบ่กล้วย
ไม่เดี๋ยวจะเอามาให้มันเอาไว้เหมือนกันอันนั้นเอาให้
เหรอ
กินก็ได้ เดียวบายเดียว
อยู่ไสสุดมื้อ
คอยขึ้นมาอาศัยนอนอยู่กับเพิ่นคอยเลิกอาตายับแล้ว
อ่ะ
มึงแน่อยู่ดีเพิ่นละทิ้ง
ไปเลิกเฮ็ดหยังเขานั่นนั่นนั่น
มาฟังนะเขาอะทิ้งคอยไปอยู่ดีๆก็ทิ้งไปเลยไหมเออแต่ว่า
เขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ก็ไลฟ์สดอยู่บ่
ไปเปิดกล้องอันนี้ซื่อๆ
ไลฟ์สดอยู่ไหม ถ้าไลฟ์สด
เปิดเออเปิดกล้องไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่มันก็เว้าไปมันมาเข้าไปในนี้
เขาก็สิเป็นหยัง
ก็เป็นมึงเหมือน
อืม
ไปแซวแหมแต่ว่า
ฮะ เขาอยู่ไสเด้อ
เขาอยู่บ้าน
เอาก็กลับบ้าน
อันยายสวัสดีค่ะ เขา เนี่ย
จอดคือบ่จอด
เพิ่นยังติดลบจะ ข่อยจะไปจะแวะบอกจะอยู่
ฮะ
เพราะว่าเขายังติดลบจะอยู่นะ
ใคร
ตายับอะแต่ว่าข่อยให้เงินเพิ่นหมดนะที่ว่าจะกันสังคมค่าเลขค่าหยังอะ
อืม
ข่อยโอนให้เพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะหักของข่อยเรียบร้อยแล้วพอข่อยมาถามจะบอกว่าเอาไหนเอาไหนมาหักตายับติดลบทุกเดือน
ไป
เดี๋ยวข่อยมาเมาแล้วข่อยไปหาจะกัน
ไปไหม ยี่หน้าเค ฮะ อมทำไมมันไม่ขึ้นช่องสมพรวะ
ไม่เล่นเฟซ
ฮะ
ผมไม่เคยเล่นเฟซ
ไม่หัดเล่นบ้างไงจะได้รู้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ไลฟ์สด
ใช่ไหมมันอยู่มันไม่ต้องหาสีใส มันผีมันเป็นก้อน ต้มร้อนตรงนี้นะพบใส่สิ ร้อนเลยสิ
One fishing what? Coba.
กล
Кормить 100 бат.
มิเตอร์
Давай покормим 100 бат. Давай покормлю слона.
สวัสดีนะคะ คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะคะ สยามสมาคมค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยน้องช้าง สวัสดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ คุณยายก็ ตอนนี้ก็ยืนหาอะไรกินนะคะ คุณแม่ขา แม่ควานก็
Давай.
ว่าจะพาคุณยายนะคะ กลับไปอยู่ที่พัทยานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเก็ต ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะ อนุสารักษ์ไทย สวัสดีทุกท่านนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
Только обезьян пришел, не слонов.
สวัสดีค่ะ
Подожди, Андрей, Андрей, подожди.
เราก็ตอนนี้ หาคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าจะพาคุณยายนะคะ กลับไป ที่พัทยานะ
No, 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 sorry.
คะ
Hey, you give but no, no. What?
По одному.
Sorry, you give. Yes, one more.
กลับไปอยู่ที่พัทยานะคะ ตอนนี้เราก็ยังขาดคะแนนอยู่เยอะนะคะ คุณแม่จ๋า
Okay, but and you pakalai, okay.
ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านใดนะคะ แวะมาอุดหนุนนะคะ ผลไม้เพื่อจะได้สะสมคะแนนนะคะ เป็นค่ารถให้ ยายสมบูรณ์นะคะ กับสมพรนะคะสองเชือก กลับไปอยู่ที่พัทยานะคะ
You pakalai, okay. Pakalai.
โอเค
Видео или фото?
Давай, видим.
ตอนนี้ก็
Сейчас давай видео.
อ๋อ sorry Hello 100 บาท
100.
Yes, one basket 100 บาท One more, two more
Будешь брать?
แล้วก็
Подождет меня? Не, не буду брать.
หาคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าเพื่อที่จะ
100.
Yes, thank you. One more. โอเค
Please?
อืม
100.
Yes, 100. เราก็หาคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าเพื่อจะให้คุณยายสมบูรณ์นะคะ จะกลับไปอยู่ที่พัทยานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคะแนนเลย คะแนนก็หมดแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทักทาย สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็
Телефон подала кому?
One more.
Быстро не давай,
One more.
Не давай, все, подожди.
One basket.
Thank you, thank you.
Погладь, Даша, погладь его.
ทักทายเข้ามาได้นะคะ คุณแม่จ๋า ก็อยู่ที่นี่สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวผมเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ไม่ติด สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ คุณแม่ ฝากติดตามด้วยนะคะ เราก็อยากจะเปิดไลฟ์ทุกวันนะคะ แต่ก็เปิดไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกวันนี้นะคะ ทุกวันฝนตกเลยเปิดไลฟ์ไม่ได้เลย
Ayo.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอโนสารักไทยนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ทำงานนะคะ อยู่บริเวณรอบๆสวนยาง สวัสดีค่ะ สวัสดี สรัญญาสมาคมนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากทางสมพรสมบูรณ์ไว้นะคะสองเชือกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ คุณแม่จ๋า ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตว่าจะพาคุณยายกลับบ้านกลับพัทยานะคะเดือนนี้ ว่าคุณยายก็ขึ้นเขาไม่ไหวแล้ว ขึ้นเขาไม่ไหวนะคะ
Hello, what you call? You want feeding? Pakalamit?
Hello, no, no, no.
So bad, so bad.
Hello, no. And kalamit, no. And kalamit banana and take photo.
How much price?
100 บาท
For one packet. 100. Yeah. Oh, sorry.
สถานที่รอบๆนะคะ อันนี้เราก็อยากจะเปิดไลฟ์นะคะ คุณแม่อยากจะเปิดไลฟ์ทุกวันเลย เพื่อจะได้หาคะแนนนะคะ เพื่อจะได้หาคะแนนเป็นค่ารถนะคะ ในระหว่างการจะเดินทางกลับพัทยานะคะ เพราะว่าต้องการจ่าย ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ คุณแม่ ค่ารถนำไปก็ ยังขาดคะแนนอยู่เยอะเลยนะคะ กราบเรียนเชิญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านใดเมตตาก็กราบเรียนเชิญแวะเข้ามาทักทายได้นะคะ มีอาหารช้างนะคะ คุณแม่เพื่อจะเลือก เป็นคะแนนนะคะ เป็นคะแนนให้คุณยายสมพรสมบูรณ์นะคะสองเชือกนะคะ คนละเล็กคนละน้อย คนละ5 บาท10 บาทนะคะ ไฟก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่มีไฟนะคะ เราก็จะเปิดไลฟ์ได้แค่ประมาณที่ ยังไม่มืดนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟเลยนะคะ คุณแม่จ๋า สถานการณ์ก็ไม่อำนวยนะคะ เขียนคอมเมนต์ตรงไหนเนาะ เขาคอมเมนต์ตรงไหนได้นะ สมบูรณ์ทำอะไรนี่ ทักทายเข้ามาได้นะคะ
กินไอ้นั่นอยู่ไหมอ่ะลุงกินไอ้นั่นอยู่ไหมอ่ะทุกวันเนี้ย กินต้มไก่ <laughs> ได้กินนะ คนไลฟ์สดที่คนไลฟ์สด
อันนั้น
ชื่ออะไรอ่ะที่เฟซชื่ออะไรสด จะเข้าไป
อะไรนะ
ชื่ออะไรที่เฟซที่ไลฟ์สด
สมพรนี่ทำให้เราเลยสิหาช่องไม่เจอ
เอ้า หาถ้าใส่ซีเฮ็ดเป็น ไหนดูดิ
ไม่ขอของตานะว่าจะคอมเมนต์เข้าไปนะ
ไหนดูดิ
คอม
ไม่ก็ว่าจะแชร์ให้ป้าต้อยอยู่สงสารแก ไหนอ่ะ
ช่องสมพร
สมพรนะ
แต่ว่าจะไอคอมเมนต์เข้าไปนะโทรศัพท์มัน สมบูรณ์เรียกแม่แม่มาเร็วจะได้กินกล้วย <laughs> ตอนนี้ไฟก็เริ่มมืดแล้ว ขึ้นบ่ มันไม่ขึ้นเหรอ
สมพร อ่ะ
มาไหมนะ
คุณ ช้างสมพรนี่ไงไม่ใช่เหรออันนี้ไหมอ่ะ
เออ
ช้างสมพรนี่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็เข้าไปตรงไหนบ้าง ใช้บัญชีนี้ไหม
ไหน
ไม่ใช่บัญชีนี้ไหม
ใช่บัญชีนี้แหละ
อ่ะ เข้าไปในนี้ใช่ไหม เข้าไปเลยใช่ไหม
เราลืมอ่ะไม่เคยได้ไลฟ์สดนานแล้วลืม
อ่ะ
<laughs>
เนี่ยใช่ไหม
นี่ไงไลฟ์อยู่
นะเออเปิดไลฟ์เออเปิดไลฟ์
เออใช่ไหม ไลฟ์สดนะ
เออ
เนี่ย
เราจะเขียนคอมเมนต์ตรงไหน
เนี่ยแชทเนี่ย เนี่ย
เออ
เขียนว่าอะไร
เออเขียน เดี๋ยว สัก
ไม่ใช่ เขียนยังไงนะ
เราหลง
เสียงมันตีอยู่
เออ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมพร สวัสดีค่ะ ช้างสมพร อมมาเตือนนี่ดิ อมจะเขียนไม่ง่าย นี่จะมืดแล้วนะ ถ่ายรูปไปสมพร นี่ตามเลย
Bun. เฮ้ย Hello สวัสดีครับ You want feeding? Bun. เฮ้ย เฮ้ย เล่นไหม มืด เฮ้ย ต้นไม้ โอ้มาจากไหน Hello สวัสดีครับ You want ปากกาลามิด Feeding banana. I have banana. Yes, โตบา
Сынок.
เฮ้ย
Мне кажется, не ой. Не-не, поставим. Ну, давай.
อืม
Ты хочешь команду? Да? Да, посмотри, он ко мне носит.
ว่าขายตัว
มืดแล้ว
รออยู่
มืดเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟนะคะ มืดเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟนะคะ ที่มีไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดไลฟ์ใหม่นะคะ
Okay, for you.
ขอปิดไลฟ์แค่นี้นะคะ มืดแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ขอปิดไลฟ์แค่นี้นะคะ มืดแล้วนะคะ
А, она выше же он
ขอปิดไลฟ์แค่นี้นะคะ มืดแล้วนะคะ
Он берет и в ротик.